เช้านี้แดดจัดมากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปสวนผักกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน และก่อนที่เราจะไปสวนผักนะคะ เราก็จะมาทำสูตรฆ่าเพลี้ยกันนะคะ นี่คือน้ำเปล่า และนี่คือสบู่มาแซลนะคะ เป็นสบู่ที่ทำด้วยวิธีธรรมชาติ เราจะเอามาละลายน้ำนะคะ น้ำหนึ่งลิตร สบู่ก็ประมาณสิบกรัม สิบห้ากรัม ถ้าเป็นเหลวๆนะคะ ก็ประมาณช้อนชานะ ใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะคะ ใช้สบู่ปกติก็ได้ แต่ว่าเลือกที่มันปลอดสารเคมีให้มากสักหน่อย เนี่ย เชื่อไหมกุ๊กไก่ซื้อมา สองปีแล้วนะ ก้อนเบ้อเริ่มเลย ผลิตแบบวิธีโบราณนะคะ มีแค่ไขมันกับโซดาไฟเท่านั้นเอง แบบที่ใช้ผลิตสบู่โบราณเลย ไม่มีน้ำหอม ไม่มีอะไรแต่งเติมทั้งสิ้น สูตรในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะคะ ที่ใช้ฆ่าเพลี้ย น้ำต้มยาสูบก็มี น้ำยาล้างจาน กุ๊กไก่เคยลองหมดแล้วนะ ชอบสูตรนี้ที่สุดนะ เพราะว่ามันไม่ไม่มีกลิ่นนะคะ สบู่มาแซนี่เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยอะ ใช้ล้างหน้า ถูตัว สระผม ได้หมดนะคะ เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดกัน ฟองไม่ค่อยมีนะคะ เรียบร้อยนะคะ ป่ะ เราไปสวนผักกัน ถึงแล้วสวนผักของเรา จากวันนั้นที่มาตัดเขาไป เขาโตขึ้นมาอีกหน่อยนะนี่ โห เพลี้ยยังคงเดิมเยอะอยู่มาก เขาบอกว่าต้องเอ่อจัดการมดด้วยนะ มดเนี่ยเป็นตัวนำเพลี้ยขึ้นมา โอ้โห ครั้งนี้ถึงยอดดอกเลยอะดูสิ เริ่มเลย นี่ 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 ฉีดเข้าไป ดูสิทุกคนข้างใต้นี่ กลีบล่างเนี่ย เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สูตรธรรมชาติแบบนี้นะคะ จากน้ำยาล้างจานน้ำสบู่พวกนี้เราควรจะทำทุกๆ สองสาม วันนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนเคมีเนาะที่มันจะอยู่ติดตลอดไป เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน มานี้เอาเข้ากล้องกับแม่เดี๋ยวนี้ มา <laughs> ให้แม่ทรมานซะดีๆ สวัสดีค่ะงามๆหมดนี้ เป็นป่ะมือเนี่ย สวัสดีค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราก็ต้องหาเหยื่อมาฟัดสักหน่อย โอ้โห อืม ดูดูตา ไม่ค่อยให้อุ้มนะเชอรี่เนี่ย แล้วก็ไม่มีใครจับได้ด้วย นอกจากแม่คนเดียว เพราะแม่ไม่กลัวใช่ไหม แม่รักหนู ติดแม่มากที่สุดนะเชอรี่เนี่ยรักแม่มาก ต้องเอาเข้านอนเหมือนเด็กน้อยทุกคืนเลยนะ เชื่อไหมทุกคน ไม่ใช่ทุกคืนอะทุกเวลาที่เขาจะนอนเขาจะมาอ้อนแบบ แม่ ลูบหนูหน่อย หนูจะนอน เหมือนเด็กแบบว่าตบก้นให้หน่อย ไปชมสวนกับมาม่าป่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนชมสวนที่บ้านด้วยนะคะ สวนของบ้านเราก็เล็กๆนะคะ แต่ปีนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมมาหลายอย่างเลย เดี๋ยวค่อยๆเดินดู อันนี้อะไร อันนี้อะไร ผ้าปูที่นอนที่ห้อยลงมานะคะ จากระเบียง เชอรี่จับตัวอะไรอ่ะ ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ เริ่มจากมุมนี้นะคะ รั้วของพวกเราก็เป็นรั้วต้นไม้ที่เรียกว่าต้นคริสติน่านะคะ อันนี้เป็นต้นดอกไม้ มันเป็นไม้เลื้อยที่แบบไร้กาจมาก ซื้อมาราคาแพงเลยไม่กล้าทิ้งนะ มันเลื้อยคลุมไปทั่วเลยนะคะ เห็นไหมดูมันเลื้อยออกมา มันจะออกดอกเป็นสีขาวๆคล้ายดอกแก้ว นี่เริ่มตุ่มๆแล้ว แต่มันไม่มีกลิ่นหอมนะคะ แต่ตัดใจทิ้งมันไม่ลงอ่ะ มันมีชีวิตเนาะ ซื้อมาแพงด้วยนะ เออเลยปล่อยไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้คือต้นมาการเร็ตยักษ์นะคะ ดอกมันจะมีสีเหลือง อดทนอึดมาก มันจะออกดอกช่วงที่อากาศเย็นๆ อากาศหนาวจัดไม่ออกนะ ร้อนไม่ออกนะคะ จะออกช่วงอากาศเย็นๆ หนาวนิดๆแบบนี้ นี่เริ่มจะออกเหลืองๆ ถ้าเขาโดนแดดเขาจะออกเร็วกว่านี้นะ และตรงนี้คือแปลงปุ๋ยหมักของเรานะคะ เราก็จะหาอะไรต่ออะไรเศษผักเศษหญ้ามาหมักตรงนี้ แล้วก็เลี้ยงไส้เดือนด้วยไปเป็นเหยื่อให้พี่มิกตกปลานะคะ <laughs> ดูโหดร้ายยังไงก็ไม่รู้ แล้วมุมนี้ ต้นกระวาน ต้นกระวานเพาะจากเมล็ดนะคะ ทุกคน เมล็ดมันมาจากไหน นู่นจากบ้านนู้น มันปลิวมานะคะ มาตกที่สวนเรา เกิดเป็นต้น กุ๊กไก่ก็เลยเพาะได้ทั้งหมดกี่ต้นอะ สามต้นมั้ง สี่ สี่ มีต้นเล็กตรงนี้ สี่ห้าต้นน่ะ จำไม่ได้ละ ก็ไว้ตรงนี้นะคะ เอาไว้ทำกับข้าว แล้วก็มีสตรอเบอรี่ป่าปูพรมนะคะ ทั้งแปลงเลยตรงนี้ ยาวไปนู่นเลย แล้วตรงนี้นะคะ เงยหน้าขึ้นมาก็เป็น ไฮเดรนเยียหรือที่อิตาลีเรียกว่าออเทนเซีย ของเราเพิ่งจะแบบตูมๆเล็กๆ เพราะว่ามันไม่โดนแดดนะ แต่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยชอบแดดนะทุกคน ถ้าโดนแดดเขาจะบานเร็วแล้วก็จะเฉาเร็วมาก อยู่ตรงนี้ดีที่สุดแล้ว ปัญหาของพวกเรานะ เราต้องแยกโซนปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าตรงเนี้ยโซนเนี้ย จีโน่ โซนนี้นะคะ แดดมันจะส่องแค่ตอนเช้าเท่านั้นนะ หน้าหนาวจะไม่มีแดดเลย และฤดูนี้จนถึงฤดูร้อนนะคะ จะมีแดดช่วงเช้า เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องเลือกปลูกต้นไม้ที่เขาไม่ชอบแดดจัดนะ แล้วนี่ก็กุหลาบนะคะ กุหลาบอันนี้เป็นสีส้ม อันนี้สีขาวนะคะ จะออกดอกสีขาว นี่ดอกเริ่มตุมๆเพียบเลย ต้นนี้แบบทนทายาทมาก เราต้องตัดแต่งเขาทุกปีนะ แล้วก็อันนี้สีเหลืองหอมมาก สีขาวนี่หอมมันอ่อน ต้นนี้หอมเหมือนสบู่ตายไปเรียบร้อยแล้ว มันทำท่าจะตายมาหลายปีแล้ว ต้นนี้หอมคล้ายๆตะไคร้นะคะ หอมทุกต้นที่มีนี่คือหอมหมดเลยนะ แล้วนี่ก็ต้นเซจนะคะ ที่แบบพิการพิการนี่ เพราะว่าปลูกไว้คู่กับโรสแมรี่เนาะ แล้วโรสแมรี่มันโตเร็วกว่า มันก็เบียดต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็หนีหาแสงออกมา น่าสงสารมากเลย โรสแมรี่ต้นใหญ่นี้นะคะ เดี๋ยวปลายปีนี้ต้องเอาออกนะ มันเกือบสิบปีแล้วทุกคนเสียดายมากที่จะเอาออก แต่ว่าปัญหาของเขาคือเขาไม่ชอบกำแพงนะคะ เขาหนีกำแพงออกมา ช่วงที่แบบว่าติดกำแพงอะ่ะ กิ่งแห้งตัดทิ้งไปตั้งเยอะแล้วนะ เห็นไหมเขาโตเอ็นมาทางนี้นะคะ เขาไม่ชอบกำแพงเลยอะ่ะ ดันยิ่งดันเขาไปติดกำแพงนะ ฝั่งนู้นเขายิ่งแห้ง แล้วเขาก็จะยื่นออกมามากที่สุดเนาะ หันมาดูข้างหลังก็เป็นกระถางนะคะ อันนี้เป็นขึ้นช่าย พาสลีย์ พาสลีย์นี่คือแบบมันแค่มันแกนมากแล้วอะ่ะ คือไม่เคยบำรุงไม่อะไร แล้วก็ไม่โดนแดดด้วยนะคะ ต้องให้เขาโดนแดดหน่อย ส่วนนี้ก็ผักแว่นแก้วสองกระถาง ส่วนนี้พุทซ้อน สองปีแล้วที่เป็นแบบนี้ไม่รู้เพราะอะไร ปีนี้ใส่ปุ๋ยนะ กระบองเพชรแม่ให้มา ส่วนตรงนี้นะคะ ยังไม่เอาออกเพราะว่ากลางคืนยังหนาวอยู่เนาะ มันคือมะกรูด แล้วก็มีมะลินะคะ มะลิซ้อนของไทยที่คลุมเอาไว้ แล้วก็ตรงนี้มีตะไคร้ ต้นฟิกตรงนี้ ปีแรกไม่มีลูกแน่ๆแล้ว เพราะว่าแม่บอกแล้วนะ แม่แม่เขาปลูกหลายต้นนะ ปีแรกมันจะไม่มีลูก มันเคยมีตรงนี้นะคะนี่ มันร่วงไปแล้ว เขาบอกต่อให้ติดลูกมันก็จะร่วง เดี๋ยวรอดูปีถัดไปนะ หอมมือลีสีขาว ตรงนี้เป็นทางลมพอดีเลย แถบนี้ลมแรงนะคะ เพราะว่ามีแต่ภูเขา ตรงนี้เป็นทางลมก็จะโกรนใบหน่อย เดี๋ยวช่วงประมาณ กันยานะคะ กันยาตุลาเขาจะออกดอกแบบสะพรั่งเลยเยอะมาก และนี่ก็หอมมือลีสีส้ม อันน่าภูมิใจ มา มาดูที่แบบภูมิใจมากตอนนี้นะคะ จำต้นนี้กันได้ไหม ซื้อมาปีที่แล้ว ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็มี กิ่งของมัน ไม่รู้จะเป็นไหม นี่ เอามาปักไว้ เดี๋ยวรอดูนะ พวกนี้คือกิ่งมาการเร็ตทั้งหมดเลยนะคะ มาการเร็ตเนี่ยเป็นง่ายมาก แค่แบบ หักกิ่งมาจิ้มนะ ก็จะเกิดเป็นต้นแล้วนะ แล้วก็พวกไม้อวบน้ำนะคะ นี่ที่เพื่อนพี่มิกให้มา มันก็ติดรากหมดแล้ว แถบนี้แม่ให้มา เป็นยาวไปนู่นเลย แล้วก็นี่เยอบีร่านะคะ มีแมวตัวเดียวแหละที่เป็นปัญหาสำหรับต้นไม้คือเชอรี่ ต้องเอาไม้มาปักตรงไหนว่างไม่ได้แม่นางคุยฉี่ กระถางนางยังนั่งฉี่ได้อะ แล้วก็ พุทราจีน พุทราจีนต้นนี้แหละ เดี๋ยว ปลายปีนะคะ รอให้ช่วง เอ่อ เขาเรียกอะไร ช่วง ฤดูใบไม้ร่วง เดี๋ยวจะย้ายไปปลูกตรงนู้นนะคะ พี่มิกบอกมันจะโตได้ดีกว่า กระถางนี้นะคะ สตรอเบอรี่ขาว แล้วก็มีลามไปใต้ต้นกุหลาบ กุหลาบอันนี้หอมเหมือนกลิ่นนมแมว หอมมาก ต้นนี้รักที่สุด แล้วก็สตรอเบอรี่แดง คละเคล้ากันไปนะคะ นี่ก็สตรอเบอรี่แดง อันนี้ก็ขึ้นช่าย นี่ก็กุหลาบ ตรงนี้เป็นกุหลาบแดงหอมเหมือนกัน สะระแหน่ที่ลุงอันโตนิโอให้มา ตรงนั้นเป็นต้นเฟนเนลนะคะ แล้วก็มี หน่อไม้ฝรั่ง ที่เกิดจากเมล็ดนะคะทุกคน และนี่นะคะคือดงมาการเร็ต ที่แสนภูมิใจมากๆ ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้สีขาว สีเหลือง สีม่วง สามต้นตรงนี้นะคะ ซื้อเมื่อปีที่แล้ว แล้วเราไม่ได้แต่งกิ่งเขา มันก็เลยเกิดยื่นออกมานะ อันนี้คือแบบลงมาที่พื้นเลยนะคะ ต้องเอากระถางอันนี้มันว่างเนาะ แล้วก็ไม้เอามารองไว้ยกให้มันขึ้นไป สงสารเขาอะ เขาห้อยลงมาแบบ ที่พื้นนี่เลยนะ แตะพื้นเลย ต้องแต่งกิ่งเขานะคะ เขาถึงจะเป็นพุ่ม เดี๋ยวปลายปีนี้ต้องจัดการ และสีม่วงตรงนี้นะคะ มีสองต้นนะ ไม่ได้มีต้นเดียวนะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะคะ กอมันอยู่ตรงนี้เห็นไหม แต่ว่าตัวเขานะคะ เลื้อยมานี่เลย นี่นี่เรายกให้ดูมันสองต้นผสมกัน นี่นี่ต้นนี้นะคะ ทุกคนเชื่อไหมว่าเกือบสิบปีแล้วนะ เกือบสิบปีอะออกดอกงามขนาดนี้นะคะ ดูดอกเขานะ เขาเลื้อยมาติดกัน อย่างที่บอกก็ต้องแต่งพุ่มเขาเนาะ และต้นนี้นะคะ เกิดจากกิ่งปักชำนะ ต้นแม่เขาตายไปแล้วนะ กุ๊กไก่เอากิ่งเขามาปักเอาไว้นะคะ กิ่งหนึ่งก็ติดเป็นต้นขึ้นมา อึดมากอะมาร์กาเร็ตเป็นอะไรที่แบบอึดสวยแล้วก็ หอมนะกลิ่นหอมมันอ่อนอะดีใจมากชอบมาร์กาเร็ตมากอะเมื่อก่อนไม่สนใจนะ เมื่อก่อนชอบแต่กุหลาบ และนี่นะคะเพิ่งซื้อมาปีนี้เพิ่งซื้อมาเพิ่งสอยมาเลยแหละ สีมันออกเอ่อส้มๆอมชมพูนะคะ แล้วก็มีสีชมพูอ่อนตรงนี้มะนาวนี่ของพี่มิกเขานะเขาดูแล อย่างดี ฝั่งนี้นะคะก็คือว่านหางจระเข้ที่แยกมาจากกระถางใหญ่นะคะ เมื่อก่อนกระถางเอ่อ ว่านหางจระเข้อยู่ตรงนี้นะคะ กระถางเริ่มเลยแยกออกไง พระพุทธรูปองค์เนี้ยพี่มิกอะ ไปเจอมา จากโซนจัดสวนเนาะแล้วเขาก็อยากได้ เชื่อไหมว่าทำให้เราทะเลาะกันนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไอเด็กดื้อล่ากจิ้งเหลนจนเหนื่อยแล้วใช่ไหมมาพักผ่อนเนี่ย ก่อนจะไปถึงเรื่องเล่าอันดุเด็ดเผ็ดมัน มาชมคอลเลกชันไม้อวบน้ำของกุ๊กไก่ก่อนนะคะ เพิ่งไปสอยมา นี่ยังไม่ได้ลงกระถางเลยนะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะคะ หน้าตาเขาแปลกมากๆเลยอะ่ะ ใบเขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีขอบเป็นสีแดงอมม่วงนะคะ มันสวยแปลกตาดี แต่มันดูบอบบางนะทุกคน เนี่ยใบมันนิ่มๆนะคะ ไม่แข็งนะ ก็ลองซื้อมาเลี้ยงดูนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งต้นนี้ มันจะเป็นสีเขียว แล้วก็มีแกมแดงเนาะ ถ้ามันอยู่ในที่ร่มนะคะ มันจะเป็นสีเขียวเข้มนะ พอมาอยู่โดนแดดโดนความหนาวนะคะ มันก็จะกลายเป็นสีแดง ตอนนี้นะคะที่มีแดดนี่คือไม่ร้อนนะทุกคน ยี่สิบ องศานะคะ เท่านั้นเองนะ เจ้าสองต้นนี้นะคะ ได้มาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางเลย จะต้องเปลี่ยนเป็นกระถางดินเผาแบบนี้นะคะ นี่มันจะได้ระบายอากาศระบายน้ำระบายความชื้นได้ดีนะคะ เหมือนกระถางหอยทากตัวนี้น่ารักไหมทุกคนมีหางด้วยนะ นี่ ตัวนี้ก็ได้มาใหม่นะทุกคน มันน่ารักมากเลยอะ่ะ มันมีเขาเรียกอะไรนะแซมแดงๆด้วยนะตามกอใบแบบนี้นะคะ แล้วตรงปลายใบมันทุกคนสังเกตนะ มันจะมีแบบ จุดขาวๆเล็กๆสักๆนะคะ เวลาเราเอามือไปลูบ แล้วก็ เจ้าสีแดงตัวนี้นะ ที่คุณยายให้มาจำได้ไหมคะ เคยลงคลิปไป มันเป็นตระกูลเดียวกับตัวนี้นะ ตระกูลกุหลาบหิน แต่ว่าเป็นคนละสายพันธุ์นะคะ ดูฮาวเทียของกุ๊กไก่ทุกคน มันงอกมาตรงกลางนะคะ คือมันเขียวแล้วอะเขียวแบบสุขภาพดีแล้วนะคะ ต้นนี้พี่มิกเป็นคนเลือก ต้นนี้ก็สวยมากเหมือนกัน ใต้ใบสีมันจะเข้มกว่านะ สีมันออกชมพู แดงๆนะคะ คล้ายๆดอกบัวเหมือนกันนะ นี่พี่มิกเป็นคนเลือกให้ แล้วก็ต้นนี้เหมือนกัน ตระกูลว่านหางจระเข้นะคะ พี่มิกก็เลือกให้ กุ๊กไก่เรียกมันไอหางเสือ เจ้าจิ๋วตรงนี้นะ มันหักมาจากเจ้าต้นนี้นะคะ คือมันบอบบางมากเลยอะ ไปจับมันแรงไง มันหักก็เลยเอามาจิ้มดินไว้ ไม่รู้ว่า มันจะโตไหมก็ไม่รู้นะ รอดูนะคะ พาชมต้นไม้แสนรักทั้งหมดแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึงเรื่องเล่านะคะ ที่ทำให้กุ๊กไก่กับพี่มิกทะเลาะกันหลายวันนะ ทะเลาะกันหลายวันแล้วก็โมโหมากจริงๆนะ ก็คือพระพุทธรูปองค์นั้นนะคะ พี่มิกเข้าไปเจอตอนที่เอ่อมันอยู่ในสวนที่แบบจัดเป็นสวนญี่ปุ่น เขาก็อยากได้ขึ้นมาเขาก็ซื้อ แต่เนี่ยตอนแรกตั้งแต่แรกแล้วไม่เห็นด้วย ไม่ชอบนะ เพราะเราเป็นชาวพุทธใช่ไหม เราก็บอกไม่ไม่ให้ซื้อ เขาก็บอกมันมันเป็นสวนญี่ปุ่นที่ไหนเขาก็จัดกันไม่เห็นเป็นอะไร อ่ะเขาก็ร้านก็ซื้อมา อ่ะว่าโอเค ซื้อก็ซื้อ แล้วคราวนี้พอมาถึงบ้านมันก็มีปัญหา จะวางตรงไหน จะวางตรงไหนให้มันเหมาะสม ตอนแรกเสนอบนโต๊ะนี่บนโต๊ะ เขาบอกไม่ มันไม่เหมาะที่จะมาวางบนโต๊ะ อ่ะไม่เหมาะก็ไม่เหมาะ ฉันก็วางนี่ ไปพืชใบอวบน้ำของฉันนี่ แล้วก็ เถียงกันอีกต่อจากนั้น เพราะว่าเขาจะวางตรงหินนี่นะคะ ตรงตรงว่านหางจระเข้ตรงเนี้ย ซึ่งมันต่ำกว่าหัวเข่า เราก็ไม่พอใจ เขาก็บอก อะไรวางตรงไหนก็ไม่ได้ ที่สวนญี่ปุ่นเขาจัดนี่เขาวางกับพื้นหินเลยนะ คือแบบที่เสมอระดับเดียวกับที่เราเดินใช่ไหม ก็เถียงกัน ฉันไม่สน ฉันไม่ใช่บ้านสวนคนญี่ปุ่น ฉันเป็นคนไทย ฉันไม่ชอบ พี่มิกก็บอกว่างั้นเอาขึ้นไปวางบนห้องใต้หลังคา กับหิ้งพระ เอาไปกราบไหว้รวมกับพระพุทธรูปข้างบน โอ้ยนี่ก็แบบเออ มันจะเป็นปัญหาไปใหญ่แล้ว เขาบอกว่าเธอ ฉันก็นับถือศาสนาพุทธ แต่พระเนี่ยมันอยู่ที่ใจ และเธอไปอยุธยา เธอก็ไปแล้ว เธอก็เห็นนะ พระพุทธรูปเนี่ยที่อยุธยาเขาวางกันยังไง คือวางเสมอกับพื้นที่เราเดินน่ะ ชายกระโปรงชายกางเกงเดินสะบัดใส่พระพุทธรูป เธอว่าอันนั้นน่ะ มันแย่กว่าไหม แล้วมันอยู่ที่ประเทศไทยด้วยนะ เออ ด้วยคำเนี้ยเราก็เลยยอม เพราะตรงนั้นน่ะ ต้นมะกอกตรงนั้นน่ะ มันสูงแบบถ้ารวมพระรวมอะไรแล้วก็เลยเอวเราขึ้นมาแล้วก็เออ วางตรงนั้นก็ได้ จบคลิปนะคะ เช้านี้ไปทำงานที่สวน แล้วก็พาทุกคนมาดูสวนเล็กๆที่บ้านนะคะ ซึ่งยังต้องทำอะไรอีกหลายอย่างเลยเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ